สวัสดีสมาชิก YouTube ช่องเพจหางานนะครับ เช้าของวันที่ 30 เมษายน 2563 ครับ เช้านี้มีงานมาฝากกันเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามช่องของเราไว้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดงานที่เราเอามาลงให้ครับ ไปดูงานนี้ครับ รับสมัครงานด่วนตำแหน่งช่างซ่อมตู้คอนเทนเนอร์ครับ ด่วนที่สุดเลยนะครับ บริษัท MPJ Logistics ครับ ตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ครับ 038 060 764 นะครับ แล้วก็เบอร์มือถือก็ 091 774 2087 นะครับ เอกสารที่ต้องเตรียมในการสมัครงานครับ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาวุฒิการศึกษา ถ้ามีนะครับ สำเนาใบผ่านเกณฑ์ทหาร ถ้ามีนะครับ รูปถ่าย 1 นิ้ว 2 ใบครับ นี่ครับ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษานะครับ รับ 5 ตำแหน่ง เพศชายครับ อายุ 20 ปีขึ้นไป ขอคนที่สามารถเชื่อมไฟฟ้าได้ ตัดแก๊สได้นะครับ มีประสบการณ์ซ่อมตู้คอนเทนเนอร์จะพิจารณาเป็นพิเศษครับ ขอคนที่สามารถเดินทางมาทำงานเองได้นะครับ พิกัดก็อยู่ตรงข้ามเครือสหพัฒน์ติดถนนบายพาสแหลมฉบังชลบุรีครับ เบอร์ก็ให้ไปแล้วเนาะ2เบอร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ 091774 2087 แล้วก็ 0840880677 นะครับ ขอให้คุณได้งานนี้ครับ เดี๋ยวตอนเที่ยงเราจะเจอกันอีกหนึ่งรอบนะครับ มีงานมาฝากกัน 2 รอบ 7 โมงเช้าและเที่ยงที่นี่ครับ เพจหางานครับ